แกงเห็ดบานๆเลยพี่น้อง นะ อู้ย
แกงเห็ดใส่หมูสามชั้น
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องมานี่อู้ยอาหารบ้านเฮามานี่
แกงเห็ด
อืมอหย่างนี่แกงเห็ดหยังนี่
แกงเห็ดบดหรือเห็ดขอนใส่หมู
อ๋อ
หมูสามชั้นสไลด์เด้อ
อืม เมนูเหมือนจะคลีนนะพี่น้อง
แต่ไม่
<laughs> คลีนแน่นอน
แล้วก็นี่แล้วก็นี
โอ่้ เปิดเข่าเบิ้ง
โอ้
อ่าข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหมเอามาจากบ้านนี่พี่น้อง
หนึ่งติ๊บ
ว่าแล้วก็ตุ้ยนะคุณควร อ่ะแซ่บๆแล้วกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับแกงเห็ดบดใส่หมูสามชั้นครับพี่น้อง
แซ่บ
ว่าแล้วก็ลุย เนาะซิมน้ำก่อนเป็นจังไดพี่น้องเบิ่ง อู้สดน้ำสู่พี่สู่น้องก่อนคำแรก ผู้ใดว่าบ่นัวบ่เสือ เป็นจังไดแกงเห็ดบดเนี่ย มื้อเหรอเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นยังไงมันก็แซ่บแล้วเนาะ
เห็ดบดวัดติ อืม พูดบดเยอะๆเลย อืม แซ่บปะ สามชั้น
มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า ขอเมนูเห็ดแหน่ว่าซั่นมื้อนี้จัดให้แล้วเด้อ แกงเห็ดบด
ที่สำคัญ เรามีอันนี้มาตัวช่วยวันนี้ อ่าจากปลาร้าหญิงเป็สเวอร์อันนี้จะเป็น อ่า แมงดา เป็นสูตรแมงดา
ไม่เปิดให้พี่น้องดูล่ะ
เอ้าเปิดเจ็บนิ้ว
เป็นเห็ดมาอย่างดีเลยพี่น้อง
อืม โอ
อืม้
ย อ่ะ ตักใส่
อันนี้สูตรแมงดา โอ้ เห็นตอนแมงดาเลยอ่ะ เป็นตอนๆเลยอ่ะ
ก็ โอ้ย ทำกระแจว
กับข้าวเหนียว
อืม ขออนุญาตพี่น้อง วางแมงไว้ นี่ เดี๋ยวลองลองชิมมันเป็นไง ของอ้ายซ้ายหญิงเป็ดแซ่บเวอร์
อืม แซ่บหอมแมงดา
อืม อืม เฮ้ยสูตรนี้ดีอ่ะหอมมาก
กินแล้วหอมแมงดามาก
อืม อืม เข้ากันเลย กับแกงเห็ดเฮาเลย ใส่อย่างไรนะบอกพี่บอกน้องเลยนะ เห็นน้ำบักพริกทั้งหมักอย่างเนาะ
ใส่บักบวบพร้อม
อืม
มันหวานบักบวบเลยพี่น้อง
แบบ เห็ดบด ตามสั้น ผัก อุ้ยน้องเลย
อืม นี่ค่ะ หอมสมผักเป็นนอนเลยกินกับแจ่วแมงดาเนี่ย ร้อนค่ะ อุ้ย อืม หอม
ห่อนๆเลย เห็ดยุงลาง
อืมในลูกโดด
เข้ากันเนาะกับแจ่วแล้วเนาะ ปกติฉันไม่ค่อยกินแจ่วแมงดาเนาะ
อืม
แต่ว่าแจ่วแมงดานี่แบบโอ้ถึกใจอ่ะ
มันมีความหอมแต่มันไม่ฉุน
ส่งมาอีกได้เด้อ
สนใจไปแปะลิงก์ให้นะคะ อืม
แท็กแท็กไปที่บ้านเลยครับตอนนี้เขาอยู่กับหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ อืมบท
เห็ดบดกระเจี๊ยบจ้ากระแซ่บ
อืม โอ้ยเบิ่งหมูตอนหมู
ตามสันสไลด์
คุณนะ คันมันหมูยาวแปดเมตรอีกไล่มาแปดเมตรหมดแล้วพี่น้อง อืม
ยันบ่มีเท็กเจอร์
เรียบเนาะ จำบางอย่าง ลืมถ่ายรูป
อืม
จับหลาย เฝ้าน้ำแนวแสบไปน้อง ปุ่นนะ
ผัก
เบิ้ง
จะพอสังแง่งความได้ไปหน่อย หอม
โดด โดดอีโดดเขาซ่อนเลย ตักอีกไหมจ้อย
อืม
อืม แซ่บว่ะ โอ้ยอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ขันบ่เชื่อว่ามันแซ่บอีหลีบ่ต้องลองสั่งไปเบิ่งแซ่บอีหลี แบบเจ้าปลาร้าเนี่ย
อันนี้แมงดา
อืมแมงดา
ถ้าแมงดาจะกระปุกดำ ไม่แมงดา
เอาวางไว้ อืม
ถ้าธรรมดาจะเป็น ฝาแดง
อืม อู้ยสะใจ น้องเอ้ย อืมไข่ต้มน่ะ
พอแล้วละ หลายอย่างแล้วแซ่บแล้ว
อืม ครับ เออ
ผักดอง
อ่ะ เห็ดบดอ่ะ เออ อืม อืมมันนี่ เห็ดบดน้ำกันนะเนี่ยพี่น้อง จบเจียวเขาไม่ไงบ้างอ่ะ โอ้ยคำนี้จะได้
อืม แดงครึ่ง
อืม
เดี๋ยวฮ้อนๆเขาฮ้อน
ยอด
แบบ
ครับ หลายๆคนถามว่า โอ้กินรสจัดซุมือเลย ว่าแกงกับเผ็ดกับเค็มกับอย่างแน่ ปลาลุงปลาล่าเนี่ยอย่างแน่ ก็อยู่ได้ชาเขียวบันนี่ครับ รสสำหรับคนกินรสจัดรสเค็มรสอะไรนี่นะ มันจะลดอาการบวมลดโซเดียม ดีหรือหอมกินง่ายสุดสองดีมากลองชิมอันนี้ก็ถือว่าเผ็ดแน่เนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยเผ็ดนะปลาร้านี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นของหมักของดองเนาะที่มันใส่ในเครื่องนะ
แบบ
แมนเป็นโซเดียม สั่งมากินเบิงอันนี้ก็แซ่บอันนั้นก็ช่วยบำรุงเนาะอ่ะมื้อนี้เขาสองคนนะพาพี่น้องมากินข้าวเช้าแซ่บๆเนาะข้าวเหนียวกับแกงเห็ดยังนะ
เห็ดบด
เห็ดบดใส่หมูสามชั้น ใส่ลูกโดดได้หลายแซ่บคลิปหน้ามาแซ่บๆน้องกันกับเราสองคนอีกวุฒิชแนลวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ